สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน สบายสบายสไตล์บ้านทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พบกันตอนเช้าๆ ครับผม กับบรรยากาศ เมื่อคืนที่ฝนตกลงมาเติบหนึ่ง แต่ว่าก็บ่โดนครับผม ตกมาเติบหนึ่ง ก็พอให้ข้าวซื่นเนาะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับมีน้ำพี่น้อง พอให้ข้าวบ่ตาย หญ้าก็เริ่มรกอีกแล้ว เดี๋ยวตาหน่อยก็จั่งสิตัดครับผม ต้นไทรเกาหลี ปลูกไว้หน้าบ้าน มีต้นไม้มันก็จั่งสิบ่อันนั้นเนาะ ก็จั่งสิร่มรื่นพี่น้อง สระว่ายน้ำนี่ นกหลายครับ ต้องหาผ้าหานั่นมาเช็ด นก นกนำท่งหลายคัก อ้วนน่ะ ข้าวตาหน่อยเขียวเห็นบ่ เทียบกับนาลุงเวทมึง นาลุงเวทมึง นาตาหน่อยมึง เขียว หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวจักหน่อยก็สิตัดครับผม ตัดใบ ให้มันยาวจักหน่อยก่อนจั่งสิตัดใบครับ นึ่งข้าวครับผม นี่ นึ่งข้าวเหนียว อีสานบ้านเฮาก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ต้องนึ่งข้าว นี่ เฮ็ดหยัง ทุจ้าหรือยังนี่
ทุจ้าป้าๆ น้าๆ เนี่ย ทุจ้าเนี่ยนะ
จ้า
เฮ็ดมือนำมันตัว
เฮ็ดมือนำ
เอา คือไอ พอแล้ว พอแล้ว
เก็บขนออก
เฮ็ดหยังลูก หึ ให้หมาหน่อย ตื่นเช้ามากะเล่นพี่น้อง อีหยัง
กบ
ทีนี้กบ แม่นบ่ ไหนพ่อมึง กบอีหลีบ่ อี บ่แม่นกบ ขี้ลังคากเด้อนะ
อุ้ย
หอม
หอม
โอ้ ดอกไม้
ดอกไม้ หอมว่าซั่น
เนี่ย
อีหยัง หมี
หมี
เออ หมี
กบ
กบ โอ้ กบตัวน้อยๆ ก็เห็น เก่งแท้วะ
ตาย
อู้ ตาย โอ้ เก่งแท้วะ อิหยังอะ
ตาย
มันเฮ็ดตัวอิหยังอีหล่าคือบ่ฮู้จะ อุ้ย อันนั้น นี่ อันเขาเอิ้นอีหยังนี่ ปิกาจู อันนี้เขาเอิ้นปิกาจูลูก นี่ นี่ ปิกาจู
เออ เอิ้นแอปเปิ้ลเลย
ปิกาจู มันต้องเบิ่งข้างในดีๆ นี่ เห็น เอาหวีออก
มัดข้างหน้าขึ้นบ่เนี่ย
บ่ต้อง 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 บ่ต้อง
นี่ไหม
บ่ต้อง บ่ต้อง
มัดข้างหน้าขึ้น
พอแล้ว พอแล้ว นั่น เห็นบ่ เป็นไปทั่วเลยบัด เอามาทายปัญหากับพ่อดิ น้องเน่ อะไร รูปอะไรน่ะ อะไร
ตาย
ถูกต้องค่ะ ตาย Rabbit
ผม
ผม หวี หวีหัวเลยค่ะ
เก็บใส่เด้อ เก็บใส่ไว้
อะไร
กีอัม
กีอัมไหนพ่อดูเดี๋ยวนี้กีอัม ดอกไม้ หอมไหม หอมไหม หอม ดอกไม้เขาไว้หอมไหนพ่อดูเดี๋ยวดิ ใหญ่เป็นสาวเลยได้อพี่น้อง ค่าเดียว
บาสครับเดี๋ยว
2 ปีกว่า ใหญ่เป็นสาวแล้วแม่มื้อนี้ ไปร้านคอมแม่นเด้อ บ่เป็นหยังใบนั้นเขาบ่ทันได้แกะก็บอกว่าเขาลบออกก็บอกว่าเฮ็ดให้หนูแหน่หนูเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น เขาก็โหลดให้ค่าเดียวเขาเสียเงินให้เขาแล้วใบนั้นเขาก็บ่ทันแกะเนาะ
อีหยังนี่ลูก อีหยัง
ย่านซะบ่ ฮะ อายซะบ่ ฮะแม่
ฮะ
อายซะบ่อันนั้นบ่ทันแกะ
เจ้าคือบ่ไปหั่น
เอ้าก็เป็นชื่อเจ้า
นั่นเห็นว่า
ไปค่าเดียว
เจ้าคือบ่ไป
แม่ยิ่งยัง
นั่นเห็นว่าเจ้ากับบายมาให้แม่ เอาดอกไม้มันก็หักมันเสีย
เอา ดอกไม้ ฮักเขาเฮ็ดเป็นดีไซน์มัน
เก็บใส่นี่ไว้ลูกไว้ทำมัดผมเลยนะ
พี่เน่สิเข้าไปนำพ่อบ่
เอาไปโลด อัน
โอ้ เสื้อสีแล้ว
บอกไว้ทางยากคัก อัน
โอ้เสื้อสิถืออันนี้
ผักอีเลิศก็บ่มี
เออเดี๋ยวเก็บมาให้
มีอยู่หั่นบ่
อยู่เฮียนมีอยู่
ทางยากบ่ต้องเอามันเข้าไปดอก
เออเออ เออ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
กินข้าวเนาะลูกเนาะได้กินอันนี้เนาะ